ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทุกท่านนะครับที่รับชม นะครับช่องซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับ สำหรับคลิปนี้เคสนี้นะครับ จะนะครับ จะคืนสภาพนะครับจะคืนสภาพรถนะครับสภาพมันก็เป็นแบบนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับมีการเปลี่ยนเสื้อสูบมานะครับแต่ มันก็ไม่ใส่อุ้มลมมานะครับ ไม่ใส่ฝาครอบเสื้อสูบมานะครับ มันก็ขับทางไกลไม่ได้ครับเพื่อนๆลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าอ่ามันจะมีฝาครอบฝาครอบบังด้านหน้านะครับลมไม่สามารถเข้าไปปะทะกับ คีบ ลมที่เสือสูบได้นะครับ ดังนั้นในรถพวกนี้นะครับ อาศัยพัดลมนะครับอาศัยพัดลม นะครับดูดลมดูดลมเข้ามาแล้วก็มาเป่าไปไปตามคีบลมนะครับโดยมีฝา พลาสติกเป็นตัวบังคับทิศทางลมนะครับ ให้วิ่งไปตาม เสือสูบนะครับเนี่ยใน รูหัวเทียนอย่างเงี้ยข้างในเนี่ยมีรูนะครับเพื่อนๆเนี่ย มันทะลุอีกมันทะลุอีกด้านหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็ไม่ใส่มาก็จะต้องใส่นะครับ แต่ในเคสนี้นะครับ อ่าในเคสนี้ก็มีการดัดแปลงแหละนะครับเอาเท่าที่มี เดี๋ยวจะใส่ชุดเสื้อกรองอากาศนะครับ ใส่ชุดเสื้อกรองอากาศแล้วก็ประกอบคืนนะครับ อ่าคืนสภาพก่อนแต่ทีนี้ปัญหา อ่าปัญหาของปัญหาก็คือคาบูนะครับเพื่อนๆปัญหาของปัญหาคือคาบู คาบูใหม่ลูกหนึ่งก็หลักสามนะครับอยู่ประมาณนั้นไม่รู้เขาจะทอนกี่บาทนะครับ หลักสามนะครับ พูดถึงคาบูเทียม ก็อยู่ในหลักร้อยถึงหลักพันต้นๆนะครับ แต่คาบูเทียมเคยเอามาใส่นะครับ บางยี่ห้อมันมีปัญหาใส่แล้วก็ติดได้ติดง่ายแต่เร่งไม่ขึ้นนะครับยิ่งเย็นๆน่ะวอร์มเครื่องเป็นชั่วโมงยังออกตัวไม่ได้นะครับขี้เกียจมาไล่ นะครับ แต่สำหรับเคสนี้นะครับ ก็มีอาจารย์ช่างหลายๆท่านนะครับบอกว่า อ่ะนะครับช่างขวัญถ้าจะวางคาบู เป็นคาบู วี เอ็ม อ่าไม่ใช่ดิ เออเป็นคาบูลูกเร่งนะครับ <coughs> อ่าถ้าจะวางให้วางของแดดนะครับให้ว่าอ่า ให้วางตระกูลแดดนะครับ แต่ทีนี้สำหรับผม อ่าผมชอบลองอะไรแปลกๆนะครับ คือ เพื่อนๆอาจารย์ช่างหลายท่านอ่า คุ้นเคยอยู่กับคาบูของ อ่า ตระกูลแดตระกูล N นะครับ จะจะไล่ง่ายนะครับ เพราะว่าอาจารย์ช่างหลายๆท่านคุ้นเคยกับการไล่นมหนูสำหรับคาบูพวกนั้นนะครับ แต่เคสนี้นะครับจะลงของ JR นะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายท่านก็ถามก็ มีคำถามในกลุ่มกัน ถามกันในกลุ่มนะครับ เนี่ยนะครับซื้อมาแล้ว JR ของเทียมนะครับ นี่ JR JR เด้อพี่น้อง JR นะครับ ยามา JR หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ นี่นะครับ ผมจะวางของ JR นะครับ เอาง่ายๆว่าจะวางของ JR นะครับ จะวางเป็นของ JR ทีนี้ จากที่เพื่อนๆถามนะครับว่าใส่ JR ต้องไล่ไหม ต้องไล่นมหนูไหม ต้องไล่เบอร์เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เคสนี้ อ่า จะเป็นคำตอบให้เพื่อนๆนะครับสำหรับ มีโอฟีโน่ นะครับที่จะวางคาบู JR หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แน่นอนละนะครับ การวางคาบูนะครับคาบูแต่ละลูกแต่ละยี่ห้อ นะครับ กับสภาพเครื่องขนาดของเครื่อง แต่ละคันนะครับ ต้องไล่น้ำมันใหม่อยู่แล้วนะครับ ต้องไล่น้ำมันใหม่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า รถบางคันลูกสูบ ไม่ใช่ลูกสูบของเขา มีการแปลงวาล์วมีการแปลงท่อไอเสียมาแล้วนะครับ จะไป ยกมาใส่แล้วให้มันจบเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ต้องมีการไล่เซต น้ำมัน นมหนูเดินเบานมหนู น้ำมันใหม่นะครับ แล้วก็ต้องปรับจูนให้เข้ากับไส้กรองอากาศด้วยนะครับ อ่ะนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอไปประกอบ อาชีพลมก่อนนะครับ พลาสติกครอบเสื้อสูบก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน นะครับ ว่า จะต้องไล่อะไรยังไงนะครับ ใช้นมหนูเบอร์ไหนนะครับ อ่ะนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ได้กันมาแล้วคาบูนะครับ เออผมลืมบอกไปนะครับ ไอ้คาบูสองจังหวะเนี่ย มันจะมีท่อสองทีอยู่นะครับ มันจะมีท่อสองทีนะครับ ดังนั้นท่านต้องอุดท่อสองทีด้วย ถ้าท่านไม่อุด นะครับ ถ้าท่านไม่อุดอากาศเข้าตรงนี้ท่านจะจูนอากาศแล้วก็ไล่ระบบไม่ได้นะครับ เนี่ยท่อสองทีไอ้ดำๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นโชคนะครับ ตรงปลายนิ้วนะครับ เป็นรูโชคนะครับ อ่านี่นะครับ นะครับก็ เอา ค่อยว่ากันนะครับต้องแปลงสายคันเร่งด้วยแหละนะครับเพื่อนๆอ่ะติดตามกันต่อไปนะครับ ครับผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลืมลงสายกาวคอยหัวเทียนครับลืมลงสายกาวไฟไม่ออกครับ <laughs> ก็เลยต่อสายกาวแบบนี้นะครับอ่ะสีหัวเทียนก่อนที่จะไปทำการ ลองขับนะครับสีนี้นะครับ นะครับ อ่าเมื่อเราไปลองขับนะครับ มันจะเป็นสีไหนอะไรยังไงนะครับต้องจูน หายังไงนะครับตอนนี้หัวเทียนเป็นสีนี้ครับ อ่าในกล้องมันอาจจะออกแดงนะครับ ออกแดงเลยทีเดียวเชียวแหละนะครับ อ่ะนะครับ รถเปิดกองแท้ๆยังออกแดงนะครับ แสดงว่าเขาจูนน้ำมันเอาน้ำมัน อ่ามาฆ่าระบบไฟนะครับอ่ะนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเอ่อยังไม่ได้ใส่ไส้กรองนะครับจะติดเครื่องก่อนพรุ่งนี้ถึงจะทำงานต่อนะครับวันนี้ดึกแล้วค่ำแล้วนะครับ อันนี้เอาเรื่องหัวเทียน สีหัวเทียนมาให้ดูก่อนที่จะ ไปทำการขับนะครับ ขอให้สตาร์ทติดก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ไฟหัวเทียนเพิ่งมาลืมลงสายกาวครับ เขาไม่ต่อมาให้ครับ เขาย้ายคอยไปขันลงกับตัวเครื่องเลยนะครับอ่ะนะครับ ติดตามกัน ต่อไปยาวๆครับคลิปนี้ ครับผมนี่ก็ อ่าหลังจากที่ อ่าไป จูนแล้วก็ไปอ่าว่าง่ายๆไปขับจูนนะครับ ขับไปด้วยจูนไปด้วยนะครับ หลังจากจูนได้ที่นะครับ ก็ทำการขับไปกลับรวมแล้วห้ากิโลนะครับ ไปกลับห้ากิโลก็สีก็เป็นตามที่เห็นนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ดำ นะครับไม่ดำเหมือนแต่ก่อนนะครับแล้วก็ไม่ขาวเกินไปนะครับ หัวเทียนแห้งนะครับ ครับออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับเพื่อนๆจากมุมกล้องสีของกล้องก็อาจจะไม่ชัดนะครับ นะครับ นี่ก็ ถือว่าผ่านนะครับเพื่อนๆนะครับไม่ดำนะครับถ้าจูนถ้าจูนคาบูไม่ได้ อ่าน้ำมันหนาเกินจะดำนะครับ ดำดำเป็นเขม่าแห้งนะครับเพื่อนๆอันนั้นคือน้ำมันหนากองตันประมาณนั้นนะครับ แต่เคสนี้นะครับ อ่า ออกน้ำตาลนะครับ ออกน้ำตาลนะครับ ไม่ขาวนะครับเนี่ยอันนี้ มีไฟแฟลชส่องไป แล้วก็ด้วยจากคุณภาพของกล้องนะครับ ก็เลยทำให้มองดูเป็นสีขาวนะครับจริงๆก็ไม่ได้ขาวนะครับ นะครับ อ่ะ นะครับนี่ก็คือหลังจากไปขับจูนมาแล้วนะครับ ร้อนนะครับ ขับมาจอดแล้วก็เปิดทันทีเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะประกอบกับนะครับร้อน นะครับอันนี้ก็ใส่แบบผิดผิดวิธีแหละนะครับ จริงๆต้องเอามือหมุนเข้าก่อนนะครับอันนี้มีความเสี่ยงที่เกลียวจะปีนเกลียวได้นะครับ นะครับแต่เราก็อย่างว่าอาศัยความชำนาญนะครับน้ำหนักมือ นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับเวลา ประกอบไล่คาบูนะครับก็จะต้องดูหัวเทียนเป็นส่วนประกอบนะครับหัวเทียนดูเป็นหลักเลยนะครับ ทุกอย่างมันอาการรถทุกอย่างมันจะบ่งบอกที่สีของหัวเทียนนะครับ สีของหัวเทียนนะครับ อ่ะอันนี้กับ JR หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับวางใน ฟีโน่นะครับ วางในฟีโน่นะครับ อ่ะนะครับ ก็ สภาพนี้นะครับ สภาพรถนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ให้เต็มร้อยก็ไม่เต็มร้อยนะครับ เพราะว่าจากสภาพเครื่องแล้วก็ ยังมีปัญหาอีกหลายๆอย่างมาประกอบกันนะครับเพื่อนๆอ้าวนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับเคสนี้ วางคาบู JR ใน ฟีโน่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่ะคลิปต่อไปเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่อง อ่าไล่ระบบไฟชาร์จนะครับเพื่อนๆรถคันนี้มีปัญหา ไฟชาร์จด้วยนะครับมีปัญหาไฟชาร์จนะครับถอดแบตรถดับนะครับ อ่ะก็ติดตามในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ครับผมก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ทำการจูนแล้วก็ดูสีหัวเทียนผ่านไปนะครับ อ่าอธิบายเพิ่มเติมนิดนึง ฟีโน่รุ่นนี้เป็นฟีโน่คาบูไฟฟ้านะครับที่เราเรียกคาบูไฟฟ้านะครับ จะมีเซ็นเซอร์ ที พี เอส นะครับนี่เป็นแจ็คเซ็นเซอร์นะครับถูกถอดออกไปแล้วนะครับ อ่าเพื่อนๆหลายท่านก็ยังสงสัยว่าไอ้ไอ้ถอด ที พี เอส ออกรถมันจะวิ่งได้ไหม รถมันจะติดไหมนะครับติดขี่ได้ปกตินะครับเพื่อนๆถ้าถอดออกนะครับ อ่าในกรณีถอดออกติดขี่ได้ปกตินะครับแค่ไฟจะโชว์ที่เรือนไมล์แค่นั้นเองนะครับ อ่าโชว์ก็หนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับเพื่อนๆ หนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับล็อกกับช็อตนั่นแหละนะครับ คือมันแจ้งเตือนเฉยๆนะครับแต่ถ้าเราต่อเซ็นเซอร์เข้าไปนะครับ สมมุติว่าเซ็นเซอร์เสีย นะครับถ้าเซ็นเซอร์คาบูเสีย อ่าไฟอาจจะไม่จ่ายออกหัวเทียนได้นะครับ แต่เราถอดแจ็คออก ใช้ได้นะครับ เนี่ยไม่ไม่ใช้เลยนะครับเนี่ยแจ็คแปลงคาบู JR แล้วไม่ใช้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ คาบู JR นะครับ ปาก อ่าปากกับท้ายนะครับ เท่ากันเลยนะครับ กับมีโอสวมได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องการปรับจูนแต่งนั้นนะครับ ก็แล้วแต่ยี่ห้อคาบูแล้วแต่คาบูแต่ละลูกนะครับ แล้วแต่สภาพเครื่องยนต์ด้วยนะครับ อันนี้ไม่การันตีนะครับ ว่าจะต้องปรับจูนไปแค่ไหนใช้นมหนูเบอร์ไหนนะครับ อันนั้นก็ ปรับจูนเอาดูสีหัวเทียนเป็นหลักแล้วกันนะครับ ไม่ดำไม่ขาวนะครับ เอาแดงแดงน้ำตาลประมาณนี้เทาๆก็ได้นะครับ นะครับ ก็อธิบายให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืม นะครับ ดูในตอนต่อไปนะครับ ไฟไม่ชาร์จนะครับ ปัญหาตามมานะครับ แบตหมดรถดับถอดแบตรถดับนะครับ อ่ะเดี๋ยวไล่ไล่ไฟชาร์จในคลิปต่อไปครับเพื่อนๆ